บุคคลท่ามือเปล่า ท่าก้าวถอยหลัง ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้เปลี่ยนตำแหน่งไปทางด้านหลังในระยะใกล้ๆ คำบอกเป็นคำบอกแบบคำคำ ใช้คำบอกก้าวถอยหลัง อ้ำ แล้วบอกแถวหยุด การปฏิบัติเมื่อได้ยินคำบอกก้าวถอยหลัง อ้ำ ให้ก้าวเท้าซ้าย ออกไปข้างหลังก่อน พร้อมกันนั้นให้ยกมือซ้ายขึ้นมาอยู่ในแนวหัวเข็มขัด ให้ลักษณะนิ้วมือทั้งห้า เรียงชิดติดกัน ฝ่ามือหันเข้าหาลำตัว ห่างจากหัวเข็มขัดประมาณหนึ่งฝ่ามือ ให้ฟันมือขวา ไปข้างหลัง เฉียงไปทางขวาจนแขนตึง พร้อมกับถ่ายน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้าย มือและแขนทั้งสองข้างยังอยู่ในลักษณะเดิม จากนั้นให้ก้าวเท้าขวา มาข้างหลังระยะประมาณ 30 เซนติเมตร แล้วให้วางปลายเท้าขวาลงในลักษณะเดียวกับการวางเท้าซ้าย พร้อมกันนั้นให้เปลี่ยนมือขวา มาอยู่ที่หัวเข็มขัด ในลักษณะเดียวกับมือซ้ายในครั้งแรก ในลำดับต่อไป ให้เปลี่ยนเท้า สลับกัน ไปข้างหลังเมื่อได้ยินคำบอกแถวหยุด ให้ทำท่าหยุดเช่นเดียวกับท่าหยุดจากการเดิน ลักษณะของลำตัวคงอยู่ในท่าตรง จากนั้นปฏิบัติในท่ายกอก
ก้าวถอยหลังสามก้าว อ้ำ ก้าวถอยหลัง อ้ำ แถว หยุด